ทำอย่างนี้เนี่ย แพ้เพื่อไทย เขาแจกทีเดียวนับเงินหมื่น ทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอัน ไม่ได้มาเบี้ยหัวแตกทีละ 100 200 ได้มั่งไม่ได้มั่ง แล้วว่าคนละครึ่งมันก็ต้องรอ ก็ไม่เป็นไร ทำคอมพิวเตอร์อยู่เนาะ แต่ว่าก็เลื่อนอีกทีนี้ยังแพ้หลุดลุ่ยเลย ทีแรกก็นึกว่าแล้ว เพื่อไทยจะดับ ไม่ดับแล้ว มันจะเต็มสภาเลยละขนาดนี้ ทำไมผมพูดอย่างนั้น ก็ลองฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองดิ ของอุ๊งอิ๊งอะ แพทองธาร ศาลก็เพ่งเล็งถึงเจตนา ไม่มีเจตนาที่จะทำให้ประเทศชาติเสียหาย แต่ถ้ากลวิธีอะไรก็อะไรก็แล้วแต่ ตัดสินมายกฟ้อง ยิ่งเต็มสภา กูว่าแล้ว <laughs> กูมาพิจารณาดู คนหนึ่งเอาเงินให้เป็นก้อน 10,000 อีกคนหนึ่งมาทำแบบรอยเก่าประยุทธ์ ให้ทีละ 200 300 ทีละพัน เขาคิดถึงปากท้องประชาชนมากกว่าที่จะไปคิดถึงความมั่นคง ไอ้ความมั่นคงเนี่ย ประชาชนเขาแน่นแฟ้นแล้วก็อยู่ดีกินดี มันก็มั่นคงไปเอง อย่าให้ประชาชนเขาอดอยาก คนนู้นได้ คนนี้ไม่ได้ ทะเลาะกัน อิจฉากัน เหมือนแจกตังค์ผู้แทน ถ้าได้แจกคนหนึ่งมันกลุ่มนี้มันต้องแจกให้หมด ถ้ามึงไปแจกแค่นี้แค่นั้น พวกนั้นมันไม่ได้ละ มันไม่ได้ มันไม่กล้าละ นี่แหละเหตุผล เขาแจกทีเดียว 10,000 ทีนี้มึงมาแจกตังค์ทางนี้ แบบทำแบบอย่างนี้ เขามาเปรียบเทียบกับเงินที่แพทองธารให้ มันห่างกันคนละชั้นเลย ยิ่งต่อไปจะไปยุบสภาโน่นเลย มันคงจะ มันจะถึง 10 คนหรือเปล่า กูพนันได้เลย ภูมิใจไทยยังเต็มที่มันก็ได้อยู่หรอก คนที่แน่นๆ 10 กว่าคนได้อยู่หรอก นอกนั้น